วันนี้เราจะพูดคุยกับทางโฆษกของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับคุณสุรพงษ์สารปะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ
ค่ะ
ถามถึงความเร็วลมก่อนครับความรุนแรงนี้ตอนนี้ยังเป็นพายุอะไรอยู่ฮะโซนร้อนหรือว่าลดระดับความรุนแรงลงแล้วหรือยังครับ
ตอนพายุปาบึกขึ้นฝั่งนะครับก็เร็วลมประมาณ
ครับ
75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ค่ะ
ครับ
ครับที่บริเวณอำเภอปากพนังนะครับณเวลาปัจจุบันนี้ศูนย์กลางพายุอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
และยังมีความเร็วลมที่ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่
ค่ะ
เนื่องจากว่าพายุนี้เคลื่อนตัวค่อนข้างไวนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็การที่จะอ่อนกำลังลงนี่ก็คงใช้เวลาอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยนะครับถึงจะลด
อืม
อืม
กำลังลงบ้างนะครับ
ค่ะ
ที่ลดกำลังลงเนื่องจากว่าสาเหตุเนื่องจากว่ามี
ครับ
ฝนที่ตกลงมาก็ลดกำลังของพายุรวมทั้งปะทะตามแนวภูเขาครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วเส้นทางผ่านในจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนฮะจะมีเส้นทางของอำเภอไหนบ้างครับท่าน
สำหรับเส้นทางผ่านก็คงไปทางด้านอำเภอพิปูนนะครับพิ
ครับ
ปูนไปทางพอพ้นพิปูนนครศรีธรรมราชแล้วก็คงจะเข้าไปทางด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ทางอำเภอเวียงสะ
ครับ
ค่ะ
นะครับทางด้านนู้นไปแล้วก็ผ่านไปทางด้านจังหวัดระนองในวันพรุ่งนี้ครับ
อืม
ครับเอ๊ะเข้าสุราษฎร์ธานีเนี่ยเข้าสู่เวียงสะเนี่ยและจะขึ้นไปถึงพวกดอนสักหรือว่าเกาะสมุยอีกไหมครับหรือว่าเขาจะตีทางตะวันตกไปเลยฮะ
เอ๊ะ
คือตรงศูนย์กลางก็คงไม่ได้ขึ้นไปถึงบริเวณนั้นนะครับแต่บริเวณกำแพงเมฆของพายุเรียกว่าเป็นบริเวณที่ฝนตกหนักมากที่สุดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบเขาล้ำไปถึงทางด้านเกาะพังงานเกาะสมุยแล้วตั้งแต่ช่วงเมื่อบ่ายที่ผ่านมา
อ๋อ ครับ
เราเห็นว่าบริเวณเกาะพังงานสมุยเนี่ยมีฝนตกลมแรงตั้งแต่ช่วงเช้าๆแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เรื่องของเกาะสมุยพังงานเนี่ยฝนจะลดลงก็ต้องรอในช่วงประมาณอีกสัก 3-4 ชั่วโมงเลย
ค่ะ
จนกว่าตัวศูนย์กลางพายุจะเคลื่อนไปปกคลุมที่บริเวณจังหวัดระนองทางด้านสุราษฎร์ธานีผลกระทบบริเวณขอบพายุถึงจะลดลงครับ
อืม
ค่ะเอ๊ะก่อนที่จะไประนองเนี่ย
อ๋อครับ
คือมันก็จะไปแวะที่พังงา ก็ยังได้รับผลกระทบอยู่ใช่ไหมคะท่านโฆษก
คือบริเวณที่ไม่ได้อยู่ตามแนวของศูนย์กลางพายุเนี่ยก็ยังอยู่ในแนวเราเรียกว่าเป็นเลสโซน
ค่ะ
อ๋อ
โซนที่
อืม
ครับ
อันตรายอยู่เป็นที่บริเวณกลุ่มเมฆฝนที่ล้อมรอบพายุ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบางส่วนของพังงากระบี่เองหรือว่าตรังเองนะครับก็ยังมีบริเวณที่มีฝนตกต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าลมจะไม่แรงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นพื้นที่เหล่านี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องของลมแรงบ้างนะครับโดย
ค่ะ อืม
ครับ
เฉพาะทางด้านพังงาแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของปริมาณน้ำฝนสะสม
ค่ะ
ที่จะสามารถทำให้เกิดน้ำป่าลงมาในช่วงของ ตั้งแต่คืนนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะโฆษกคะที่เมื่อสักครู่เนี่ยท่านพูดถึงความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่
อืมครับ
75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งอะค่ะก็คือคำว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วจาก
ครับ
ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดเนี่ยบอกว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงนี้คือหลังจากที่ ผ่านจากทางอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชไปแล้วเนี่ยความเร็วจะลดลงไหมคะ
สำหรับความเร็วในการเคลื่อนที่ของพายุก็คงไม่ได้ลดนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าในการเคลื่อนตัวบนแผ่นดินเนี่ยมีสิ่งกีดขวางมีภูเขามีอะไรค่อนข้างมาก
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาคงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
อืม
นะครับความเร็ว
ค่ะ
20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นจึงใช้เวลาประมาณเป็นวัน
ครับ
กว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลอันดามัน
อ๋อ ค่ะแล้ว
อืม
นะครับตรงนั้น
อย่างนี้ ค่ะมีการคาดการณ์ไหมคะว่าจะลดระดับจากพายุโซนร้อนมาเป็น ดีเปรสชั่น เนี่ยน่าจะต้องใช้
อีก 2-3ชั่วโมงใช่ไหมครับแต่ถ้าลดระดับแล้วเนี่ยความเร็ว ลมใกล้จุดศูนย์กลางเขาจะเป็นเท่าไหร่แล้วฮะท่าน
คือตัวนี้ เขาเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีการหยุดนิ่งนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ความเร็วลมที่ลดลงกำลังที่ลดลงก็อาจจะลดลงมาเป็นโซนร้อนกำลังอ่อนก่อน
อือฮึ
อืม
อาจจะเหลือประมาณ65กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันพรุ่งนี้ช่วงเช้าอาจจะยังเป็นโซนร้อนอยู่แล้วก็เมื่อเขาลงสู่ทะเลอันดามันเนี่ยสิ่งกีดขวางลดน้อยลงเขาอาจจะคงสภาพเป็นพายุโซนร้อนได้อีก
อืม
อืม
นะครับแต่ไม่ได้รุนแรงเท่าก่อนที่จะเคลื่อนจากอ่าวไทยเข้าสู่ภาคใต้ของเราครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
แต่ผลกระทบของบ้านเราเนี่ยจะ
อ๋อ
ค่ะ
ลดลงเนื่องจากว่าเราปีอยู่ในช่วงของปลายลมแล้ว
อือฮึ
อืม
นะครับตรงนั้น
ครับใช้เวลาเป็นวันเนาะกว่าจะลงทะเลอันดามันเนาะท่านโฆษกเนาะ
เนื่องจากว่าเส้นทางผ่านเนี่ยเขาผ่านจากทางด้านนครศรีธรรมราช
ครับ
ผ่านสุราษฎร์ธานีลงสู่ระนองเป็นเส้นทางค่อนข้างยาว
อืม ครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็เขาเคลื่อนตัวไม่เร็วนัก
ครับ
นะครับซึ่งแตกต่างจากพายุที่เคยเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพายุไต้ฝุ่นเก เคลื่อนตรงชุมพรซึ่งเป็นพื้นที่แคบลงสู่ทะเลอันดามันเลย
ค่ะ
อืมครับ
ตรงนั้นนะครับก็จะแตกต่างกันฉะนั้นผลกระทบเราเลยมองว่าพอพายุเคลื่อนตัวช้านอกจากเรื่องของฝนตกหนักลมแรงแล้วก็จะเป็นฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาอุทกภัยตามมาครับ
อืมครับท่านครับ
อืม
ทางกรมอยากจะแจ้งเตือนอะไรต่อประชาชนยังไงบ้างฮะหลังจากวินาทีนี้ไปครับ
สำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่พายุขึ้นมาปกคลุมบริเวณแผ่นดินใหญ่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็แนะนำให้ประชาชนนะครับอยู่ในที่ปลอดภัย นะครับถึงแม้บางพื้นที่ฝนจะหยุดตกแล้วนะครับก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องข่าวสอบถามข่าวให้แน่นอนนะครับรวมทั้งหน่วยราชการที่พักพิงในอพยพก็คือต้อง
ครับ
มีความปลอดภัยจริงๆนะครับถึงจะออกมารวมทั้งพี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับระบบสาธารณูปโภคเรื่องของไฟฟ้าที่
ครับ
มีปัญหาเนื่องจากพายุลมแรงก็ต้องสอบถามเรื่องของข้อมูลสภาพอากาศเรื่องของการช่วยเหลือก่อนนะครับ
ครับ
สำหรับพื้นที่สุราษฎร์ธานีพื้นที่จังหวัดชุมพรพื้นที่กระบี่พังงารวมทั้งระนองยังต้องเฝ้าระวังข้อมูลอย่างต่อเนื่องไปอีก 24 ชั่วโมงนะครับจนกว่าว่าทางหน่วยราชการทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศ ลดระดับความรุนแรงลง
ค่ะ
ครับ
ชัดเจนก่อนครับ
อืม
ท่านครับอีกนิดนึงครับตอนนี้เขาขึ้นฝั่งแล้วแต่ว่าในท้องทะเลเองยังมีคลื่นลมแรงอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็พวก Storm Surge อะไรเนี่ยจะมีโอกาสเกิดอีกไหมฮะ
คือคลื่นลมแรงตอนนี้ยังอยู่ได้นะครับเนื่องจากว่าลมแรงจากพายุแต่เรื่องของ
ครับ
Storm Surge เนี่ยเขาจะเกิดในช่วงที่บริเวณขอบของพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งตอนนี้ยังมีบางส่วนที่เกิดอยู่ทางนครศรีธรรมราชก็คงเกิดผลกระทบเรื่องของ
ครับ อืม
Storm Surge ไปแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนพื้นที่ต่อไปที่ยังมีได้อยู่ก็คือพื้นที่แถวสุราษฎร์ธานีอ่าวบ้านดอนนะครับ
ครับ
ทางด้านของสมุยพะงันแต่เรื่องของ Storm Surge ที่สูงสูง เหมือนตอนที่พายุขึ้นฝั่งแล้วเนี่ย
ครับ
จะไม่สูงเท่า นะครับแต่ค่อยลดระดับลงเรื่องของลมที่จะลดลงก็ต้องรอไปถึงวันพรุ่งนี้
อืม ครับ
หลังจากที่พายุเคลื่อนไปอันดามันแล้วลมทะเลอ่าวไทยถึงจะค่อยๆลดลงครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเอ๊ะ
มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความแปลกของพายุเอ๊ะคราวนี้เกิดในเดือนมกราคม
อืม
ประชาชนสนใจเรื่องนี้ท่านชี้แจงยังไงดีฮะ
คือปีนี้นะครับถ้าเราสังเกตเห็นว่าอากาศหนาวมาช้า
ครับ
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วฤดูมรสุมแล้วก็พายุของภาคใต้บ้านเราจะเกิดในช่วงของเดือนตุลาคมพฤศจิกายน
ใช่ครับ
แล้วก็ธันวาคมพออากาศหนาวลงมาเต็มที่เนี่ยเรื่องของพายุฝนก็จะลงไปทางด้านมาเลเซียหรืออินโดนีเซีย
ครับ
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าการผันแปรของภูมิอากาศด้วยนะครับของอากาศด้วยทำให้อากาศเย็นมาไม่ต่อเนื่องพอมาในช่วงของปีใหม่ก็ทำให้เกิดพายุในช่วงนั้นทั้งที่ควรจะเกิดเมื่อเดือน2เดือนที่ผ่าน
ครับ
ค่ะ
มานะครับ
อืมเอ๊ะท่านคะทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเราก็คุยกันว่าเนี่ยกำลังรอหลังจากที่มันเคลื่อนตัวลงแล้วถ้าเกิดลงอันดามันไปเรียบร้อยแล้วอยากรู้อะค่ะว่าที่อ่าวไทยหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดพายุอะไรอีกไหมคะจากการคาดการณ์นะคะ
สำหรับในช่วง1สัปดาห์ข้างหน้ายังไม่มีตัวแปรที่
ครับ
ค่ะ
ทำให้เกิดลักษณะของพายุฝนลงมานะ
อืม
ครับ
ครับเรื่องของความกดอากาศสูงและอากาศเย็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่จะแผ่ลงมาแล้วทำให้เกิดตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่แถวทะเลจีนใต้ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นแต่โอกาสที่ภาคใต้จะมีเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำเรื่องของมรสุมกำลังแรงยังมีได้อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่เรื่องของพายุเนี่ยก็คงจะเริ่มลดน้อยลงหลังจากที่
ครับ
อากาศเย็นลงมาปกคลุมได้เต็มที่แล้วทางด้านภาคใต้ของเราอากาศแห้งลงครับ
ครับเอาละครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านสุรพงษ์สารปะนะครับเราก็ได้รับทราบนะครับสรุปให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้นะครับความรุนแรงของพายุยังอยู่ที่
ค่ะ
75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรายังเรียกว่าเป็นโซนร้อนอยู่ก็ต้องรอดูว่าจะอ่อนกำลังลงภายใน 2-3 ชั่วโมงหรือจะยังคงเป็นพายุโซนร้อนที่เคลื่อนตัวอย่างช้าๆข้ามจากฝั่งอ่าวไทยไปสู่ทะเลอันดามันและยังคงเป็นพายุโซนร้อนลงไปสู่ทะเลอันดามันแล้วก็ลงไปสู่มหาสมุทรอินเดียนะครับ